จังหวัดทหารบกราชบุรีนะคะทำพิธีส่งมอบหน้าที่ผู้บังคับบัญชาจังหวัดทหารบกราชบุรีค่ะ ที่จังหวัดทหารบกราชบุรีนะคะได้จัดให้มีพิธีลงนามส่งหน้าที่ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีเนื่องด้วยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้นายทหารรับราชการกองทัพบกให้พลตรีเครือนาถเกิดขำผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบห้าและพลตรีชัยกรประเสริฐสุขเป็นผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีโดยภายในงานนะคะได้มีพิธีส่งมอบหน้าที่ที่หน้ากองบังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีโดยมีกำลังพลทั้งนายทหารนายสิบลูกจ้างและพลทหารร่วมในพิธีรับส่งหน้าที่ในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงทั้งนี้นะคะพลตรีเครือนาถเกิดขำผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีคนเก่านะคะได้กล่าวมอบหน้าที่และกล่าวอำลาข้าราชการทหารในสังกัดจังหวัดทหารบกที่มาร่วมในพิธีในครั้งนี้หลังจากนั้นนะคะได้ทำพิธีมอบธงประจำหน่วยให้กับพลตรีชัยกรประเสริฐสุขผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีคนใหม่ซึ่งได้กล่าวแสดงความรู้สึกและปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยสติปัญญาและความสามารถด้วยความสุจริตยุติธรรมและเสียสละพร้อมทั้งจะพิจารณาแก้ไขอุปสรรคต่างๆอย่างรอบคอบเพื่อให้การปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งจะเร่งรัดพัฒนาในทุกๆด้านให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่ประจักษ์แก่หน่วยงานต่างๆและประชาชนทั่วไปหลังจากเสร็จพิธีนะคะพลตรีเครือนาถเกิดคำอดีตผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีและพลตรีชัยกรประเสริฐสุขนะคะผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีได้เดินเยี่ยมและทักทายทหารภายในแถวอย่างเป็นกันเองค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภารกิจถวายพระเกียรติและถวายความปลอดภัย แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพื้นที่รับผิดชอบ นอกเหนือจากนั้นยังมีงานที่ต้องดำเนินการสานต่อนโยบายจากความคิดที่กระทำมาแล้ว ซึ่งภารกิจที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผมจะ จากกำลังพลในจังหวัดทหารบกราชบุรีทุกคนในการที่จะและได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาในทุกระดับชั้น ผมต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีต่อผู้จัดการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า ที่ได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งที่มีความสำคัญยิ่ง ท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ พัฒนาหน่วยในทุกด้านจนเป็นปรารถนาดีที่ท่านผู้จัดการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า มอบให้ราชบุรีไปสู่ความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ สุดท้ายนี้
ล่อเชื้อประจำจังหวัดทหารบกราชบุรี สี่แปดห้า
เสประวัติหัวหน้าฝ่ายสรรพกำลังจังหวัดทหารบกราชบุรีครับ
เรื่องเข้าใจงาน
โทสิทธิพรฟัน
โค้ช
ปิ่นทองศรีจัด นายทหารนายทหารฝ่ายการข่าวปฏิบัติหน้าที่นายทหารยุทธ
บินกลับ ได้
ไปปะ
ไปไปต่างก่อน
มีมีมีอยู่ห้อง มีตามที่โซ่